สวัสดีค่ะ วันอังคารที่สิบสี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปด้านวิชาภาษาไทย
นำคำ
นำทำ
มาเขียน
มาเขียนใน
ใน ช่อง
ต้น
ว่าง
ว่า
ให้ตรง
ให้ต้น
ความหมาย
ความหมาย
ของ
ของ
แต่ละข้อ
เศษจากข้อ
บันได
บันได
หมายถึง
ไปถึง
สิ่งที่
สิ่งที่
ทำเป็นขั้นขั้น
ทำทำเป็นขั้นขั้น
ตามแนวนอน
ตามตาม
แนวนอน
แนวนอน
วางทอดลง
มันก็ดน
มา
มา
สำหรับ
สำหรับ
ก้าวขึ้นลง
เราลื่นลุน
ขึ้นลง
ขึ้นลุน
ลง
ลุน
ลง
ลุน
ลง
ลุน
บันทึก
บันทึก
หมายถึง
ไปถึง
ข้อความ
ข้อความ
ที่เขียนไว้
ที่เขียนไว้
เพื่อช่วยจำ
เพื่อช่วยเหลือจำ
จำ หรือ
หรือ
เพื่อไว้เป็น
เป็นเป็น
เพื่อ
เพื่อ
ไว้เป็น
ไว้เป็น
หลักฐาน
หลักฐาน
บัญชา
ปัญหา
บัญชร
ฟันช้อน
หมายถึง
ไปถึง
หน้าต่าง
หน้าตา
บัญชา
บัญชา
หมายถึง
ไปถึง
คำสั่ง
คำสั่ง
ของ
ของ
ผู้มี
ผู้มี
อำนาจ
อำนาจ
บันดก
วันโน
หมายถึง
ไปถึง
กลองสองหน้า
ส่วนต่อหน้า
ขนาดเล็ก
ระดับเล็ก
ชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
บรรทม
วันพ้น
หมายถึง
ไปถึง
นอน
นอน
อ่านคำ
อ่านทำ
แล้วเขียน
โดยแล้วเขียน
ขีดเครื่องหมาย
เพื่อหมาย
กากบาท
ตาตมาด
บัน ทับ
พัด
คำที่
คำที่
เขียนผิด
เขียนผิด แล้ว
แล้วคัด
คัด
ลายมือ
ลายมือ คำที่ถูกต้อง
คำ ถูกต้อง ตัวบรรจง
ตัวทำตด
บรร
บรร
จง
ตน
เต็ม
เป็น
บรรทัด
บรรพัด
บันคำ
คำที่
ที่เขียน
เขียน
ผิด
ผิด
บรร
มัน
ทม
ปน
ใช้ไม้
ใจ
นอหนูสะกด
ต้องหนูสะกด
คำที่
คำที่ถูกต้อง
ถูกต้อง บรรทม
วันคน
ใช้
ใจ
รอหัน
คอขัน
หรือ
หรือ
รอเรือ
ดอเรือ
สองตัว
สองปัว
สะกด
ตัวกด
คำที่
คำที่
เขียนผิด
เขียนผิด
บันได
บันได
ใช้
ใช้
รอหัน
กอขัน
สะกด
สะกด
คำที่
คำที่ถูกต้อง
ถูกต้อง บันได
บันได
ใช้
ใช้
นอหนู
นอหนู
สะกด
สะกด
บันเดาะ
บันดอก
คำที่
คำ
เขียนผิด
เขียนผิด
ใช้
ใช้
นอหนู
นอหนู
สะกด
สะกด
คำที่
คำที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
บันเดาะ
บันดอก
ใช้
ใช้
นอเนน
นอเนน
สะกด
สะกด
บัญญัติ
บัญญัติ
คำที่เขียนผิด
คำที่เขียนผิด
ใช้
ใช้
ลอลิง
ลอลิง
สะกด
สะกด
คำที่
คำที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
บัญญัติ
บัญญัติ
ใช้
ใช้
ยอหญิง
ลอหญิง
สะกด
สะกด
บัลลังก์
วายัน
บัน
บัน
ลัง
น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 ัน
ลัง คำที่ผิด
คำที่ผิด
ใช้นอหนู
ใช้นอหนู
สะกด
สะกด
คำที่
คำที่ถูกต้อง
ถูกต้องใช้
ใช้
ลอลิง
ลอลิง
สะกด
สะกด
อ่านว่า
คำว่า
บัล
วัน
ลัง
ลัง เด็กหญิงตวงพรพัฒนาชูจำปอตาเลขที่เจ็ดเลขที่เก้าสวัสดีค่ะ